สวัสดีค่ะ กษัตริย์ชาลส์ที่สาม มีพระราชประสงค์ให้ลดขนาดพิธีบรมราชาภิเษกข้ามบางขั้นตอนตามโบราณราชประเพณีที่ใช้สำหรับควีนอลิซาเบธที่สอง พิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่สามที่จะมีการจัดขึ้นในอีกหลายเดือนข้างหน้านี้ มีรายงานว่าจะมีการปรับลดความสำคัญและขนาดของงานลงไม่เท่ากับครั้งงานพิธีบรมราชาภิเษกสมัยพระมารดาของพระองค์ สมเด็จพระราชินีนาถควีนอลิซาเบธที่สอง จากข่าวล่าสุดของ Daily Mail ยู เค ในวันที่ เก้า ตุลาคม เมื่อครั้งควีนอลิซาเบธที่สองเข้าพิธีบรมราชาภิเษกและรับสวมมงกุฎในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ มีการประโคมข่าวในโอกาสดังกล่าวอย่างยิ่งใหญ่มาก มีการเชิญแขกมาร่วมพิธีมากกว่า แปดพัน คน และเป็นตัวแทนอย่างทางการจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลก ซึ่งงานพระราชพิธีจัดขึ้นที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ตามข้อมูลในเว็บไซต์ทางการของราชวงศ์อังกฤษ ในระหว่างขั้นตอนพิธีตามโบราณราชประเพณี ควีนอลิซาเบธที่สองจะทรงได้รับมอบเครื่องทองหลายอย่าง อาทิเช่น กำไล และเสื้อคลุม อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปสำหรับคิงชาลส์ที่สามที่จะเข้าพิธีราชาภิเษกเช่นเดียวกัน หลังจากการเสด็จสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่สองเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา The Mail on Sunday รายงานข่าวอ้างอิงจากการให้ข้อมูลของคนวงในในพระราชวังว่า พิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่สามกำลังถูกวางแผนให้สอดคล้องกับพระราชประสงค์ของพระองค์ที่จะลดขนาดของสถาบันกษัตริย์ในรัชสมัยของพระองค์ ซึ่งรวมถึงการตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นในพิธีออกไป ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ เพื่อสะท้อนถึงยุคสมัยในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในแผนดังกล่าว เช่น ลดขนาดผู้ร่วมงานจากเดิมมากกว่า แปดพัน คน เหลือเพียงประมาณ สองพัน กว่าคน การแต่งกายของผู้มาร่วมงานไม่จำเป็นต้องเป็นทางการจนเกินไป ขั้นตอนตามโบราณราชประเพณีจะมีการปรับให้เหมาะสม เช่น พิธีการมอบเครื่องราชกุฏภัณฑ์แก่กษัตริย์จะถูกลดทอนเพื่อย่นระยะเวลาในพิธีให้เหลือเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น พิธีนี้ในสมัยควีนอลิซาเบธที่สองจะใช้เวลานานประมาณถึงสามชั่วโมง มีรายงานด้วยว่าเจ้าชายวิลเลียมผู้สืบราชบัลลังก์องค์ต่อไปอาจมีบทบาทสำคัญในพิธีนี้ พิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่สามอาจยังอยู่ห่างออกไปหลายเดือน เนื่องจากยังไม่มีการยืนยันวันที่เป็นทางการ พิธีบรมราชาภิเษกซึ่งเกิดขึ้นหลายเดือนหลังจากกษัตริย์อังกฤษองค์ใหม่ขึ้นสู่อำนาจไม่ใช่เรื่องใหม่ เมื่อครั้งรัชสมัยของควีนอลิซาเบธที่สอง พิธีบรมราชาภิเษกของพระองค์เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า เดือนหลังจากที่พระองค์สืบต่อราชบัลลังก์จากพระเจ้าจอร์จที่หก มาริเน่โคนิก นักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์ยุโรปและอังกฤษ กล่าวกับ Insider ว่า พิธีนี้น่าจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปีหน้า หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นเดือนเดียวกับที่ควีนอลิซาเบธที่สอง เข้าพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อเกือบ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว Daily Mail ค่ะ